สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง RC Suphan-kan Construction วันนี้มาในรูปแบบใหม่นะครับ วันนี้พอดีต้องขอบคุณคุณกัปตันนะครับ ที่ให้เสื้อนี่ครับ กับหมวก อันนี้นะครับ ต้องขอบคุณนะครับ ก็เลย เดี๋ยวจะ เขาเรียกว่า แนะนำสนาม V2 ว่ามีอะไรอัปเดตขึ้นมาบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกัน ว่าสนามของผม มีอะไร อัปเดตขึ้นมา บ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เขาเป็นพนักงาน SHELL สักวันหนึ่งนะครับวันนี้ เอาละครับสำหรับจุดแรกนะครับ วันนี้ที่อัปเดตนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับตอนนี้ขึ้นโครงเรียบร้อยแล้ว หนังกลางแปลงครับ ในสนาม RC Suphan-kan Construction นะครับ ก็อีกไม่นานเกินรอครับ คงได้ เห็นการฉายหนัง ในกลุ่ม RC Suphan-kan นะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดตามได้เหมือนเดิมในทาง YouTube นะครับ วันนี้ นะครับนอกจากหนังมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ คือโครงเดี๋ยวขออธิบายโครงหนังก่อนนะครับว่าทำมาจากอะไรบ้างนะครับ โครงหนังอันนี้นะครับทำมาจากเหล็กเส้น2หุ่นนะครับ2หุ่นเชื่อมนะครับ เป็นโครงสร้างแบบนี้นะครับ เอามาถักโดยช่างของผมนะครับ นี่ครับ แต่ผ่านการทำสีด้วยผมเองนะครับ อันนี้ เห็นไหมครับ โลหะครับ ใช้กันยาวๆนะครับ ขาตั้งตู้นะครับ เหล็กเหมือนกันครับ อันนี้จะเป็นเหล็กแผ่นนะครับ เหล็กแผ่นรีดบางนะครับ อันนี้ ส่วนตัว เหล็กคือเหล็ก2หุ่นเหมือนกันนะครับ เหล็กเส้น2หุ่นนะครับ เอามาเชื่อมนะครับ เนี่ยครับ อันนี้นะครับ แข็งแน่นอนครับ ยาวๆใช้งานยาวๆครับสำหรับประจำสนามเลย ไม่ต้องยกไปเก็บนะครับ นอกจากหนังกลางแปลงที่เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ยังมีอะไรอีก เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมมาอีกนะครับ สักครู่นะ เอาละครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปเลยนะครับ พาเดินไปเลยนะครับ อาจจะลำบากสักนิดหน่อยนะครับ นี่ครับวันนี้ก็ มีงานเลี้ยงครับ มีงานเลี้ยงเปล่าครับ เปิดให้บริการอย่างเต็มตัวแล้วนะครับ สำหรับร้านค้านะครับ ดูนะครับ อันนี้นะครับ นี่ครับสำหรับร้านค้า เปิดให้บริการนี่นะครับ เจอแล้วอะไรใหม่ครับ อะไรใหม่ครับรู้ไหมครับ นะครับ รู้ไหมว่าคืออะไรใหม่เดี๋ยวนะครับ ผมกล้องซูมให้ดูนะครับปึ๊บ ปึ๊บนี่ครับอะไรใหม่ครับธงชาติไทยนะครับเสาธง ครับอันนี้นะครับ เสาธงนะครับเสาธงนะครับอันนี้นะครับ ที่สำคัญนะครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอาธงขึ้นธงลงได้ด้วยนะครับรู้นะครับ เดี๋ยววันนี้ เราจะเอาธงลงก่อน 6 โมงเย็นแล้วกันนะครับ นี่ครับ ธงลงมาได้นะครับ นะครับวันนี้ถ่ายไปเลย ธงลงได้ครับ 2 โมงเช้า เอาธงขึ้นนะครับเดี๋ยวดูนะครับ เช้าไปแล้วธงขึ้น ธงขึ้นแล้ว นะครับ นี่ครับ คือตรงนี้นะครับตอนนี้ขอทำเป็นร้านค้าก่อนเดี๋ยวอนาคตเนี่ย จะทำเป็นอะไรมาดูกันนะครับวันนี้ขออนุญาตทำเป็นร้านค้าก่อนนะครับอันนี้หม้อแปลงก็ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่ได้เดินไฟนะครับ ยังไม่ได้ทำไฟสเกล นะครับสำหรับวันนี้ เดี๋ยว มีอะไรต่ออ้อ แวบๆไหมครับตรงนี้ครับเดี๋ยวแพนกล้องให้ดูนะครับ เห็นไหมครับว่ามีอะไรใหม่ นี่ ตลอแต่พอดีป้ายยังไม่เสร็จนะครับ สถานตรวจสภาพรถ ไม่มีไม่ได้ครับสำหรับสายรถบังคับนะครับ เพราะว่าเอาไว้ทำเป็นสเกลเขาเรียกว่าอะไรอะ นำรถเข้าตรวจสภาพรถที่อายุเก่าๆนะครับก็เข้าตรวจสภาพนะครับ สามารถมาใช้ได้ต่อหรือเปล่าอย่างนี้ก็เดี๋ยวก็ตลอเขาจะ เป็นคนในนี้ให้นะครับ พิจารณาให้นะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะเดินไปหาปั๊ม SHELL กันนะครับระหว่างทางเจออะไรบ้างปั๊บเป็นไงครับฮีโน่ครับ ฮีโน่หัวไฮเทคนะครับ นี่ครับอันนี้ครับนี่ ปั๊บนี่ภาพมุมสูงครับเป็นโดรนครับวันนี้เป็นโดรนนะครับเสาไฟมีไฟทางนะครับมีไฟทาง ถังขยะก็มารีไซเคิลนะครับพร้อมรีไซเคิลครับสีเหลืองหมายถึงอะไร สีเขียวหมายถึงอะไร สีแดงหมายถึงอะไรสีฟ้าหมายถึงอะไรผมไม่รู้ครับจำบ่ได้ <laughs> วันนี้อาหมวยครับอาหมวยก็มานะครับเห็นไหมครับอาหมวยขายของนะครับ ภาพมุมสูงครับเดี๋ยวนี้เขาเป็นภาพมุมต่ำบ้างนะครับนี่ มีอะไรบ้าง เห็นไหมครับโอ้โหขายแต่น้ำขวด กับเครื่องดื่ม ปั๊บเข้าให้มียี่ห้อด้วยเขาจะว่าอะไรไหมหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อ้าวถังขยะนะครับอันนี้ถังขยะ ที่ถามเมื่อกี้เนี่ยครับ หมายถึงอะไรบ้างครับ นี่ครับวันนี้นะครับโอ้เสาธงสูงมากฟืดอยู่ไหน ไม่รู้ครับ นี่ครับ อันนี้คือฉากสเกล 1/14 นะครับเดี๋ยวผมสร้างขึ้นนะครับ นะครับจึ๊บจึ๊บอ่ะ วันนี้มีรถบัสแต่ก่อนจะไปรถบัสเดี๋ยวไปปั๊ม SHELL กันก่อนนะครับ นู่นครับปั๊ม SHELL อยู่ไหนอยู่นั่นไงปั๊ม SHELL เดี๋ยวเราไปที่ปั๊ม SHELL กันนะครับ ไปกันเลยฟืด ชเวบมาแล้วปั๊ม SHELL เดี๋ยวขออนุญาต ไปอยู่ด้านหน้ากล้องนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ หน้าปั๊ม SHELL กันแล้วนะครับ ซึ่ง อันเล็กไม่ใช่อันใหญ่นะครับ <laughs> นี่ครับ ปั๊ม SHELL ผมประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับปั๊ม SHELL ผมนะครับ ป้ายครับอันนี้ฉลุ จาก พลายวูด10 มิลนะครับ ฉลุจากพลายวูด10 มิล ส่วนอันนี้ ป้ายนี้นะครับ คำว่าเอา เห็นไหมเอาออกไป <laughs> แปลว่าออกนะครับสำหรับรถออก อันนี้ก็ พื้นหลังเป็นไม้ ตัวโครงสร้างเป็นเหล็กกล่องขนาด4 หุนนะครับเป็นกล่อง4 หุนนะครับ เชิบง่ายๆ อันนี้ยังไม่ได้ทำราคานะครับ ป้ายยังเปิดบริการได้ไม่เต็มพิกัดแต่ไม่เต็มที่ครับว่างั้นเถอะนะครับสำหรับปั๊ม SHELL ครับวันนี้เป็นพนักงานเลยมา present ให้ปั๊ม SHELL ซะหน่อยนะครับ นี่ครับปั๊ม SHELL อันนี้โครงสร้างเหมือนกันครับเป็นไม้ด้านหลังนะครับแปะด้วยสติกเกอร์ แล้วก็โครงสร้างนี่เป็นเหล็กกล่อง4 หุนนะครับ เชื่อมแข็งแรง เน้นอยู่นานๆครับ สำหรับตัวโครงสร้างนะครับตัวนี้นะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นอลูมิเนียม นะครับครั้งที่แล้วก็บอกไปนะครับว่าเป็นอลูมิเนียม นะครับตัวด้านบนนะครับตัวปั๊ม SHELL ครั้งที่แล้วก็ทำแต่เป็นทำแบบคร่าวๆครั้งนี้พอดี คุณกัปตันนะครับ เขาให้ชุด SHELL มาเน่เป็นไงครับ ก็เลย present ให้สักนิดนึง <laughs> นะครับเพื่อจะได้กลุ่มทางกลุ่มรถบรรทุกไอเนี้ยครับจะได้มีสีสันขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ก็ ยังมีอีกหนึ่งชิ้นนะครับสำหรับสนามของผมเวอร์ชัน2นะครับก็คือที่มีการอัปเกรดขึ้นมานะครับครั้งที่แล้วไม่มีแต่ครั้งนี้มีนะครับ อะไรนะครับบ้านสร้างยังไม่เสร็จนะครับมีเดี๋ยวพาไปดูน่าจะเห็นแวบๆแล้วนะครับ ก็คือตรงนั้นนะครับและเห็นครับไอเลนฟ้าๆนั่น คืออะไรก็คือ ร้านปลาโป่งก็ยังไม่เสร็จครับจะทำไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวนี้ผมให้ดูบ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จก่อนนะครับว่าโครงสร้างบ้านที่ยังไม่เสร็จเป็นแบบไหนนะครับอันนี้คือข้างในจริงๆของบ้านที่ผมสร้างกันทุกหลังที่ผ่านมานะครับอันนี้ข้างในจะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะเห็นกันเลยว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเอาละครับก็ถึงกันแล้วนะครับสำหรับบ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ นี่ครับ อันนี้ครับยังสร้างไม่เสร็จเห็นไหมครับ ปั๊บ อันนี้ทำเป็นสเกลครับชวบ นั่งร้าน นะครับนั่งร้านแบบติดกับผนังบ้านเอาไว้ขึ้นหลังคาบ้านทาสีบ้านนะครับ แต่ผมทำแบบถอดได้นะครับไม่ได้เชื่อมไว้เลยนะครับทำแบบถอดได้นะ นี่ครับก็คือโครงสร้าง จะเป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็ก เดี๋ยวเอามาเดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆเลยนะครับว่า เป็นยังไง นะครับสักครู่นะครับอันนี้นะครับโครงสร้างใกล้ๆนะครับจะประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ ในไม้กระดานปูไม่เสร็จ หลังคา ก็ยังมุงไม่เสร็จ บันไดขึ้นชั้น2นะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับงาน คือการทำสีเนี่ยผมเป็นคน ทำทั้งหมดเลยนะครับ สีต่างๆนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ 1/14นะครับ ป๊าบนี่ศาลารอรถศาลารอรถนะครับ โอ้ยยืนรอใครอยู่เนาะยืนรอใครอยู่ ชับ ปื๊ดนั่นอ๋อ รออยู่ครับ ยังไม่มากันสักที นะครับ คือรถบัสเนี่ยยังไม่เสร็จดีนะครับชุดไฟยังไม่ได้ใส่นะครับ ช่วงนี้ทำสนามก่อนก็เลยยังไม่ได้ทำ นะครับยังไม่ได้ทำ ต้องรออีกสัก พักใหญ่ๆเลยครับพักใหญ่ๆเลยอ้าว ดูถังขยะก็มีไม่ยอมใส่มาวางไว้ข้างนอกซะงั้น สงสัย ถังขยะจะชิ้นใหญ่ โอเค นะครับ เอาละครับ